เด็กๆ Hi ก็คือสวัสดีนะคะ เด็กๆสังเกตดูข้างหลังครูวิหนังสือเยอะแยะเลยใช่ไหมคะนี่เลยว้ายมีคนตกใจด้วยคือเสือมีนก มีหนังสือนิทานเยอะแยะเลยถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้เข้ามาอ่านในห้องหนังสือห้องนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ครูวิจะพาเด็กๆมาอ่าน A ถึง Z ในหนังสือค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
A apple แอปเปิล B bed เตียงนอน C cat แมว D dolphin โลมา E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H house บ้าน I ice cream ไอศครีม J jellyfish แมงกะพรุน K key ลูกกุญแจ L leaf ใบไม้ M moon ดวงจันทร์ N net ตาข่าย O octopus ปลาหมึก P pencil ดินสอ Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S spider แมงมุม T tree ต้นไม้ U unicorn ม้ายูนิคอร์น V vase แจกัน W whale วาฬ X xylophone ระนาด Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zipper ซิป ค่ะเด็กๆได้อ่านทบทวน A ถึง Z ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูวิจะพาเด็กๆมาฝึกเขียนตัว D ตัว E แล้วก็ F D อะไรนะคะเด็กๆ เก่งมาก D dog สุนัขเรามาเขียนกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆจุดค่ะ ลากลงมาเลย เป็นเส้นตรงนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆไปจุดข้างบน แล้วก็โค้งลงมา นี่คือตัว D ต่อไปต่อจากตัว D เป็นอะไรนะคะ ตัว E E อะไรนะ E egg ไข่เก่งมากค่ะเด็กก็จุดเหมือนเดิมค่ะ ลากลงมา เป็นเส้นตรง ทีนี้เด็กๆไปขีดข้างบนค่ะ ลากข้าง 1และขีดตรงกลาง 2 แล้วก็ขีดข้างล่าง 3 เป็นตัว E E egg ไข่เก่งมาก ต่อจากตัว E เป็น ตัว F อันนี้จะเขียนคล้ายๆกับตัว E นะคะเด็กๆ แต่มี2ขีด เด็กๆจุดค่ะ ลากลง เก่งมากเป็นเส้นตรงเสร็จแล้วเด็กๆขีดข้างบนค่ะลากข้าง 1 แล้วก็ 2 นี่คือตัว F จะมีแค่2ขีดนะคะ แต่ตัว E มี3ขีด วันนี้เราเขียนตัว D ตัว E และก็ตัว F เด็กๆฝึกเขียนนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้ดูด้วยนะคะเด็กๆ